เราเราต้องการชัยชนะมากนะครับสำหรับเกมวันนี้เพราะว่า ถ้าเราชนะเนี่ยเราจะการันตีเข้ารอบสี่ทีม ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแต่ว่าผลที่ออกมาวันนี้ มัน เราเจอผู้เล่นที่สูงใหญ่แล้วก็มีการสกัดสกัดกั้นแดนหน้าได้ดีนะครับโดยเฉพาะในช่วงเปิดเซตแรก น้องธนัทที่เราโดน เขาสกัดกั้นไป สามสี่ ลูกเนี่ยทำให้ เกิดความวิตกกังวลกับหน้าบล็อกเขาทำให้ฟอร์มการเล่นไม่มาเพราะนั้นทำให้เกมเราไม่ไหลลื่นนะครับโดยเฉพาะคาซัคสถานเป็น เป็นทีมที่ดีนะครับมีการ receive บอลลูกเสิร์ฟขึ้นมาค่อนข้างจะไม่ error แล้วก็ มีการเล่นที่รวดเร็วโดยเฉพาะ โค้งหน้าที่เราไม่สามารถสกัดกั้นได้เลยนะครับเป็นเพราะผู้เล่นเขาสูงใหญ่แต่ว่ามีก็มีหลายลูกที่เราทำได้ดีโดยเฉพาะการ defense ขึ้นมาแต่ว่า เรา รุกแล้วเราไม่ได้แต้มตรงนี้นะครับทำให้เราหาจุดเปลี่ยนของเกมไม่เจอก็แต่เราถือว่าเกมวันนี้เราทำหน้าที่ได้ดีแล้วนะครับเพียงแต่ว่า คาซัคสถานวันนี้เล่นได้ดีมากครับ
ค่ะ นัด ต่อไป
ครับ
ต้องชนะอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
ก็ เราเจอศรีลังกาในแมตช์สุดท้ายนะครับเหลืออีกแมตช์หนึ่งแต่ว่าเราได้พักพรุ่งนี้ตอนนี้เราก็ต้องรอผลการแข่งขันของพรุ่งนี้ก่อนนะครับว่า มันจะเป็นใจกับเราหรือเปล่าแต่โดยรวมเนี่ยพรุ่งนี้เราก็ไม่ใส่ใจแล้วเราเจอเราต้องชนะอยู่แล้วเพื่อเพื่อชนะเพื่อให้ได้สามแต้มแล้วก็เพื่อ ไม่เสียเซตด้วยเพื่อที่อาจจะต้องมีการนับคะแนนแล้วก็นับเซตในบั้นปลายที่จะเอาเข้ารอบนะครับเพราะนั้นเรามีมีโอกาสได้พักแล้วก็มีโอกาสที่จะเตรียมทีมสู้กับศรีลังกาเพราะนั้นครับก็คิดว่าอยากชนะเพื่อเป็นของขวัญให้กับแฟนคลับเราอยู่แล้วครับ
วันนี้ก็ ยังหนืดๆอยู่ครับหลังจากเอาชนะอีกทีมหนึ่งมาเมื่อวานครับวันนี้ก็เลยเหมือนเพลียๆกันครับก็สามวันติดก็ไม่เป็นไรครับมีอีกนัดหนึ่งครับเพื่อการันตีการเข้ารอบครับเขาเล่นบอลโครงสร้างครับแต่ก็คือตัวเขาสูงใหญ่แล้วครับ
หมายความว่าก็จะได้พักพรุ่งนี้วันหนึ่ง
พักพรุ่งนี้วันหนึ่งครับ
แล้วคิดว่าสภาพร่างกายจะฟื้นกลับมา
น่าจะฟื้นเพราะ ได้พักวันหนึ่ง <laughs> ครับผมฝากแฟนๆวอลเลย์บอล ในประเทศไทยนะครับฝากเชียร์พวกเราด้วยนะครับทีมนครราชสีมา คิวมินซี วี ซี ครับ